โอเคจำได้เนาะ
เลขท้ายสามตัวมีหกกับมีสองมันบ่ปู่
มี6กับมี2เลขท้ายสามตัวนั่น
ครับผม
จำไว้นะยิ้มนะ
ครับผม
อีน้ำแตงโมอีน้ำราชาขาดเลยจำไว้เขียนไว้ ท้ายสามตัวมี6กับมี2อันนี้เขาเอิ่นเลขท้ายเนาะ
ครับผม
มันมีหลายร่างบ้านคือไปแจก100 ใบ มีเลขหน้าสามตัวด้วย เลขหนาไม่ตูได้ออกก่อนพอเลขหนาไม่เลขเก้าออกก่อนคือเก่า เลขหน้าถามตัวมือเลขหลักเก้า จำได้เนาะ
ครับ
พอเลขท้ายมือวะ เลขท้ายมืออื่นสิแก่100 ใบมือว่าเลขท้ายนี่ โตไหนพอโตไหนบอกแล้วว่าทำอำไว้ก่อน กังใจเขียนคักแน่ว่าทำขออำไว้ก่อน เพราะว่า วันที่ชาวเก้าใช่ไหมผู้เงย
ครับผม
เป็นมือชั้นวันเด็กอีนั่งราที่ไปร่ำทักการะบูชาสถานที่เทพไทยเทว่า ทั้งปวงพร้อมทั้ง ท้าวเวสสุวรรณพร้อมทั้งปู่อนันตนาคราชสุโกธนาทุกหมู่เรา ท่านจะมาประทานพรโชคลาภให้ลูกให้ร้านมีกินมีใช้แบ่งกินแล้วก็แบ่งทานนะลูกนะ
ครับผม
คือตามสัญญากับ ตามของอีนางราที่เคยอธิษฐานจิตมาตั้งแต่ชาติปางก่อนแล้วลูกเด้อ
ครับ ครับผม
บุญรักทักไงจังไรมาเหตุมาผักร่วมทาง กำลังจะเปิดกุศสมบัติให้ลูกให้ร้านจากเมืองรับแร่ จากเมืองบาดาลทู ทวันทันผ่าดันดาวเริ่มท่านจาตุมหาราชิกากำลังจะเริ่ม ประทานพรโชคลาภสำหรับลูกหลานที่ร่วมทาง ในบุญอันยิ่งใหญ่ ของแม่ครูวัฒนเพิ่นว่าไร
ครับ
มันเป็นมาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นลูกหลานพิจารณานะลูกหลาน
ครับผม
แบ่งกิ่งแบ่งข้างแบ่งไทยการหนึ่ง การเล่นอันนี้เขาการเล่นเนาะ
ครับ
การเล่นคือการเสี่ยงโชคบางเทื่อบางที่อย่าถือเกินตัวนะลูกนะ
ครับ
คอยพินิจพิจารณาไปลูกว่าไม่มาเห็นเขาได้ อยากได้น้ำเขาเห็นทางขี่อยากขี่ตามทาง บางเทื่อบางที่บุญวาสนาตัวเองยังไม่ถึงบุญวาสนาที่สะสมบุญมายังไม่ได้ ยังเบิกบุญไม่ได้ก็ได้นิดหน่อย เอาตามสภาพนะลูกเนาะ
ครับผม
เพราะฉะนั้น การใช้เงินใช้ข้างก็ให้ระมัดระวัง การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ให้ระมัดระวัง ต้องระมัดระวังทุกสิ่งทุกอย่าง ที่จะเกิดขึ้นนะลูกนะ
ครับ
เพราะฉะนั้น คือพอพาคือพาจากข้ามจากข้ามมา คือพอคือ ลูกหลาน พิจารณาว่า ว่าอันไหนควรอันไหนไม่ควร สมควรสร้างไหม ไม่สมควรเราไม่พอใจไม่ต้องสร้างไม่ต้องทำพอไม่ได้ว่า แต่ว่าการทำบุญให้มันเกิดจากจิตจากใจ อีนั่งหลักกะขออนุญาตพอ คือวันนี้วันที่28ลูกอยากไปร่วมทาง ทางวัดป่าโนนจำปาไปได้ไหมพ่อไปได้ พ่ออนุญาต ในเมื่ออยากไปนะลูกเนาะอยากไปร่วมบุญน้ำเพิ่มพระเอฟที่พอไปทางบุญ เพื่อเป็นอนุสงส์ภายภาคหลัง เอาดีคือกันทำด้วยจิตด้วยใจก็เป็นกุศลนะลูกนะ ไปทางวัดโนนจำปากับมือของหรือร้านดังนะลูกนะ อีนั่งราว่า พุทธาพิเศษ เป็นงานใหญ่เนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสะสมบุญไปแล้วลูกเด้อ
ครับผม
คอยค่อยๆทางไปได้บุญได้กุศลทุกผู้ทุกคนมาแบบถึงได้รำรำรวย คำว่ารำรำรวยรวยทรัพย์สินเงินทองหรือรวยด้วยอะไร รวยด้วยบุญศีลทาน มันจัง ไปได้แล้วลูกเด้อทรัพย์สินเงินทองตายไปแล้วเอาไปด้วยบ่ได้
ครับผม
ติดตัวไปบ่ได้แม้แต่บาทเดียวแล้วลูกเด้อจำไว้มีแต่ความดีความชั่วที่ติดตามตัวเข้าไป
ครับ
เพื่อพบพ่ายพุ่งผากหน้า ตายไปจักถือไปข้างไร้มืดมนผู้รังคนบ่เคยถามเคยแป้ง ผู้เพิ่นเขาปฏิบัติได้ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยตัวเองก็ไปในภพภูมิคือหรือคุณตะวันท่านผ่าคุณหลัง ท่านดาวดึงท่านตาตุม มันหลายท่านเลย คือตะวันท่านผ่ากระไรท่าน ตกนรกมกใหม่กระไรขุมคือกัน คุ้มอเวจี มือร้ายขุมได้ยืมว่ามันธรรมดาเลยอย่าไปเที่ยวว่าพอคือภาพไป
บ่ครับ
เอ้ยพอบอกไปแบบมันหอนมันห้องแต่เมื่อมันก็หอนพอแห้งแล้วว่าท่านยิ้มบ้าง
ครับ
หอนอีหลีหลาย หอน แผ่นดินหอนนั่นล่ะ
ครับ
คำว่าแผ่นดินหอนว่าไม่มองดินจักไหม ไม่ใช่ธรรมดาไม่คนควบคุมพร้อมนะ ผู้ใดเคยคือทัวนังไหวของเขาขังไปโกงขังไหวคน
ครับ
หารักอันขังไหวทัดนรกทัดเดรัจฉาน มีร้ายจริงร้ายยัง ขาป่นแยกไว้ขาพ่อตีแม่แยกไว้
ครับ
เป็นชูต่อผัวเป็นชูต่อเมียแยกไว้
ครับ
กินชุราไม่ไร แยกไว้ ปื้อตากินคือว่าเป็นอย่างไม่เป็นไร
ครับผม
จิตคิดกายคิดไม่เป็นไร อยู่ที่การบำเพ็ญตบะของพ่อเองอันนี้ คนละอย่าง
ครับ
ที่มีคือแต่ละหน้าเบิ่งแล้วลูกเด้อ
ครับผม
นางละคอยเฮ็ดคอยทางไป ที่พอกำลังพาเฮ็ดอยู่น่ะ เป็นอันนี้ทงอ่านดึงง่ายทางเดินมา ทางเดินทวันทางท้าวเวสสุวรรณกำลังถือทางกำลังถือกอกำลังถือเกิดนะลูกเนาะ
ครับ
ประตูโขงกำลังจะทำเร็จ ทำเร็จได้ด้วยแรงบุญ ของลูกของหลานชั่วผู้ทุกคนรวมกันคือรวมกันทางแล้วลูกเด้อ
ครับ
คนถือเป็นชาวพานบุญบุญหนักถักย้ายบุญร้ายเพิ่งจังได้ผ้าคือผ้าถางเนาะลูกเนาะ
ครับ
คำว่าถาง ถางเขาว่าเขาว่า ลูกร้านกับพ่อได้ไม่รู้ไม่กินร้าย
ครับ
ว่าแม่มาถางเหมือตู่ร้าย แบ่งกินแบ่งข้างคือพอว่ามันนะลูก เดี๋ยวมันจะได้แบบ ทำรับมือหนึ่งเนาะ
ครับ
ทำรับมือหนึ่งลูกร้านกับว่าพอ ส่วนต่อมอไก่วันที่หนึ่งที่สองมาแล้วได้พอ สมควรแล้วได้พอสมควรมันควรถือออกเราได้ว่าค่ะ
ครับผม
กับขันมันคนกับคือคนกำลังถือขอดลูกว่าค่ะ
ครับ
กำลังถือออกมาขวนเราเลยพอ9 เดือนเราเลยพอ
9 เดือนแล้วปู่
9 เดือนกำลังถือขอดกำลังถือประชูดว่าค่ะ
9 เดือนแม่นบ่ปู่
กำลังถือบ่อเลยขั้นมันเปิดขั้นมันเปิดมันไกลกับบ่อลูกเนาะ
อืม ยิ้มว่าเจ้าติ๊บไปให้สร้างเสยก็บ่ได้ไปว่าสิไปมื้อนี้ท่านผู้ชม
ตั้งทางเลย ดื่ม
ครับ
เอาไว้ให้ทางถือเก่าเก๋เก่าเก๋กับนางบอกดูหนังเลย
ครับ ครับ กลับมาจากวัดป่าโนนจำปานั่นปู่
พอฝากไปให้ติ๊ก
ครับผม
คือจักว่าติ๊กทางถือการทำงาน
ครับผม
ทำได้ราบรื่นทำได้ดีทุกควรให้ติ๊ก
ครับผม
ถามว่าทางถือถึงไม่โชคไงเขามาได้
ครับ
งวดนี้จะได้โชคใหญ่นะพ่อนะ ฮะถามว่าพ่อได้ไปหาทางถือไป
ไปอยู่บ่ปู่
ได้ไปแน่เดี๋ยวไปถามทางเธอดู
ครับผม
ว่าพ่อได้ไปหาไหม
ครับ
เนาะโอเคเนาะ
ครับ ครับผม
มีแค่นี้ วันนี้มีแค่นี้
ครับ
เรากลับไปหาทางเธอพอฝากไปหาทางเธอเก่าเก๋เก่าเก๋พอกันยังว่าดูนั่นเออ
ครับผม
ให้ทางเธอได้เฮ็ดได้ทางเนาะ
ครับผม
ให้ได้ทางให้ราบรื่นให้งานราบรื่นท้าวเวสสุวรรณก็สร้างถูกต้องแล้วละ
ครับ
ถูกต้องของร่ำผู้ใดทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว การกระทำมันเกิดขึ้นกับเรา เพราะว่าเราเป็นคนสร้างใช่ไหม
ครับ
ถึงว่ารับบ่ดีที่เกิดขึ้นกับเจ้าของการนอนเจ้าของเหตุเจ้าของถางมากก็เกิดขึ้นความเดือดความร้อน ความหอนความห้องในครอบครัวในตัวเองผมเพราะว่าอยู่ที่การกระทำเจ้าของขั้นผู้ใดคิดดีทำดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำคุ้มครองรักสงรักษาลูกหลานให้ลูกช่วงกินเด่นให้จะเริ่มแล้วก็ต่ออายุให้อายุมันขวัญยืนแม่บอกลูก
ครับ
เอาจะเริ่มนะลูกนะ
ปู่
ว่า
ไอ้ลูกขอนี่จักเพิ่นนิมนต์ต่อเพิ่นเดียวปู่
หมุนต่อ
เอาว่า
ไอ้
ให้ลูกหลานมีสติ แล้วก็จะได้มีสตังค์ได้สร้างบุญสร้างกุศลมาลูกเนาะ
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระกาศโปรดพาชาวโลกมาล่ะ
เจ็ด
สำหรับคนอยากเทศอยากทางสำหรับคนที่ใจคือมันถือมันเที่ยงตรงแล้วลูกเด้ออย่าไปคดไปโกงผู้ร้าย
ไอ้ปู่ขอไปทาง
อย่าไปกินเปรียบผู้ร้ายจะเริ่มนะลูกเนาะ ทุกผู้ทุกคนรำรำด้วยแล้วลูกเด้อ
ครับ ครับ เอาพวกไปเอกมากเลย
มากำลัง
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะแนวทางของปู่วันที่28ช่วงเช้าๆค่ะ ก็ จะมีอยู่ค่ะวันที่29ปู่ให้ว่าให้ไปหยิบ สามตัวท้ายมี6กับ2เนาะค่ะ สามารถไอ้เลขหน้าก็มี9ค่ะ แต่ว่าปู่ก็ยังยืนยัน97เนาะค่ะฝากติปไปให้ช่างเสยค่ะ ค่ะปู่ฝากติปไปให้ช่างเสยเนาะค่ะ ฝากยิ้มไปให้ช่างเสยคือเก่าละค่ะ97 บาทค่ะ ค่ะก็จั่งใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเราโชคหมานร่ำรวยสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสวัสดีค่ะ